สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นั้นแม่น้องไอติมนะคะ อันนี้เรามาดูควายขุนของพ่อนะคะอันนี้พ่อก็ จับ จับมัน มัดเชือกเตรียมที่จะ ขึ้นรถไปตลาดยโสกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ยังกินเหลืออยู่นิดหนึ่งนะคะ ก็ ยังเหลืออยู่นิดหนึ่งตามรางนะคะ อันนี้พ่อก็ไปกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าเตรียมที่จะขึ้นควายก่อนเสนิกนะคะ เพราะว่าเสนิกเขาน่าจะไปตลาดเหมือนกันนะคะ วันนี้แต่ว่าวันนี้พ่อไปพ่อว่าลองเอาควายขุนไปที่ตลาดยโสดูนะคะว่า จะมีคนมาซื้อไหมนะคะ ก็นั่นแหละทุกคน อันนี้ก็เพราะว่าพ่อเอาไปสิบตัวนะคะ แล้วก็ไว้ ไว้ในคอกสัก ตัวสองตัวนะคะ ประมาณนี้เนาะ ดูฝั่งนี้ก็ยังเหลืออยู่นิดนึงนะคะ ฝั่งนี้นิดนึง ถ้าขายได้ก็เตรียมทำโครงการใหม่นะคะ พอจะซื้อวัวมาขุนอีกหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะนี่ก็รอดูนะคะ มันมีตัวหนึ่งอะอ้วนมากเลยทุกคนอุตุมาก นี่นะคะ ก็จะจับมันมัดเชือกไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้ พอเวลาขึ้นรถมันจะได้เอาขึ้นง่ายค่ะ ส่วนตัวนี้ไม่ได้เอาไปนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เอาไปนะคะไว้ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ดูตัวมัน อ้วนอุตุมาก ก็เวลาเอาขึ้นรถก็จะ ง่ายนะคะทุกคน ก็มัดเชือกยาวๆแบบนี้เลยไปตลาดนะคะ ก็ถ้าขายได้พ่อจะซื้อวัวมาขุนอีกนะคะ ส่วนอันนี้ก็พี่จอร์ด พ่อบอกว่าให้ขับรถสิบล้อออกให้แก แกจะขึ้นควาย อันนี้วัวขุนของพ่อนะคะเพิ่งลงได้ยังไม่ถึงอาทิตย์นะคะ นี่นะคะวัวขุนรถใหม่นะคะ อันนี้ก็จะอ่อนๆหน่อย อันนี้ก็เหลือเยอะอยู่นะคะเหลือเยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเอาของก่อน
ไอ้เกินพบมัน
อะไรนะ
เลย
เปลเปลขาด
ยายที่ไง
เออแล้วไม่เห็นแค่มันเครื่องบ่ <laughs>
นี่ยังไม่เละ
นุ่นขับไปไว้หน้าบ้านหนู ขับไปไว้หน้าบ้าน ให้เท่าแก่จัดขับสิบล้อออกให้นะคะ พอไปกินข้าว อยู่นะคะ อันนี้เป็นวัวขุนของ ช่างนกนะคะ ที่เราถ่ายคลิป เมื่อเช้านะคะ ดูหัวอาหาร อันนี้ก็คืออัดหัวอาหารจริงๆนะคะ ทุกคนดูหัวอาหารค่อนข้างเยอะนะคะ แล้ว ไม่เน้นข้าวโพดนะคะ เน้นหัวอาหารนะคะ ข้าวโพดสี่สี่สี่ถุงปะเมื่อเช้านะคะ แล้วก็อ่า หัวอาหารสองถุงนะคะ ก็คืออัดสุดๆนะคะ ไปเลยหักมา มา พอว้าวเออมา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  เบาๆมา เลย เลย หักไปนู่น เลย ไป ทีนี้ก็จะไปตลาด <laughs> ไม่ใช่เอาแก้วมาไว้ <laughs> ไม่ ทีนี้ก็จะไปตลาดเหมือนกันนะคะวันนี้ แอบๆหน่อยลูกพี่ แต่น่าจะไปช่วงเย็นนะคะ น่าจะขึ้นช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้รอพ่อพ่อกินข้าวเสร็จพ่อจะขับรถมานะคะ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มนะคะ เริ่มหัดมันก็เหลือเยอะนะคะ เหลือเยอะหน่อย เหลือค่อนข้างเยอะนะคะ รถข้าวโพดมาส่งแล้วไว้ตรงไหนอะ อันนี้ข้าวโพดมาส่งแล้วนะคะ เอาไว้ตรงไหนอะ อันนี้ของแม่แล้วก็ของพี่นกด้วย เดี๋ยวหนูโทรถามแม่แป๊บหนึ่งจ้ะ เขาล็อก อันนี้ของ ช่างนกทั้งหมดนะคะ ถุงละสามสิบแปดบาท อีก พอ <laughs>
รถขึ้นได้ไหม
ได้อยู่ ได้
ได้
ลงตรงไหนก็ได้ ลงไปเลยดูจัน เดี๋ยวไปลงข้างหน้าไว้ข้างหน้าตรงนั้นว่า เดี๋ยวเรา
ตัวแฟน
เป็นไง
ตัวแฟนครับ
นี่ลงไว้หน้าโต๊ะตรงนี้ แต่ถ้าลงมาตรงนี้ก็ไม่ต้องตรงนี้มันคิดได้ตรงนี้มันลงไปตรงนี้มันไม่อยู่ ลงประมาณนั้นในตรงนี้นะคิดได้ มันพื้นดินแล้ว รถรถมันเข้าได้
ตอบละ
อ่ะไม่ว่าเมื่อเช้าว่าสามแปดอัน
ยายคิดว่านานึงมาแต่เช้า ว่าเอ๊ะทำไมว่าเออเดี๋ยวผมจะไปขึ้นตอนเย็นเนาะคิดว่าจะมาแต่เช้า
ไปถึง ไม่มีไม่มีคนขึ้นได้ไปขึ้นตอนเช้าครับยาย
บอก
ตอบได้
ซ้ำเจ้าประใบ
ว่าให้ยายโทรหายายไม่โทรสักทีไม่แปลกๆเลยโทรเอง
เวียมัน ไอ
เมียนทำไม
เวียเวียเมียนปูดเดี๋ยวไปติ้งคนกีตอคนเวียมันมีติ้งคนกีตอนั่นกินโลดต้องเบาเลยกิบโอยไปดูเบา
ประมาณ
ไปเดี๋ยว
ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
ไปดูเบาเบา ติ้งเบาเป็นอะไร